สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ ช่อง Filter Game ครับ วันนี้อยู่ในเกมไส้กรอก Sausage Man นะครับ
ครับ เกมใหม่นะครับกำลังมาแรงเลยตอนนี้
ใช่แล้ว
ตามคำเรียกร้องของท่านผู้ชมนะครับ
มีคนขอให้ผมใน stream มีคนทัก มีคนมาบอกขอให้เล่นเกมนี้บ้างผมก็จัดให้นะทุกคนผมไปสอบ ID นะ อันนี้
Sausage Man ครับเตอร์สมัครมาเรียบร้อย
ใช่แล้ว
ใช้ชื่อว่าฟิลเตอร์นะครับ
เตอร์ทำ ใช่แล้วฟิลเตอร์ธรรมดา
อันนี้ใหม่เลยนะ แนะนำให้สมัคร ID นะครับ อันนี้ใหม่นะครับ ยังไม่ได้เล่น rank เลยนะ
ใช่อันนี้
เตอร์ไปลองเล่นมาแล้วแต่ว่าเปลี่ยน ID ใหม่ แล้วก็เติมมาเรียบร้อยครับ นี่เติมลูกอมมาเรียบร้อย
ฟรี นี่เราเอาลูกอมมาเติมให้ทุกคนดูนะเนี่ย
เพื่อจะมาสมัคร
นี่เติม
สิทธิ์ขั้นสูงให้ดูนะครับว่าจะได้อะไรบ้างนะ
นะครับนี่300อันพอดีเลย
ก็คือมี300กับ 1,200 นะครับ
แต่ผมว่า1,200ตาแรงกว่านะแล้วก็จะเอาแค่นี้พอ
อันนี้ก็จะเป็นปลดล็อกรางวัล ไม่ง่ายครับ108ชิ้น เปิดเพื่อใช้งานสิทธิพิเศษ ถ้าเป็น 1,200 ก็พรีเมียมครับ ปลดล็อกรางวัล108ชิ้น เพื่อใช้งานสิทธิพิเศษเหมือนกัน นี่ ก็เดี๋ยวเราจะลองเติม
300
300ลูกอมเลยนะหรือว่า300 candy
โอเค
อ้าวไปดูกันว่าจะได้อะไรบ้าง
ได้นะ
โอเคครับ
ซื้อนะ
โอเคครับ 300ลูกอมพอดี
ซื้อเลย
นี่
โอเคได้มาแล้ว
สำเร็จในรางวัลทันทีเลยเลเวล1โอเค
โอเคนะ
ครับ ค่อยๆไปนะ
เลเวล1ได้แค่นี้เหรอโอเคแล้วรับนะ อะไรนะ
นี่ครับก็จะได้ของ
รับเลยนะ
นี่รับตั้งแต่อันแรกเลย
รับไปแล้ว
รับของนะครับเป็นอะไรเนี่ย
นี่ ชุด
ชุด
ใส่เลยละกัน
นี่ชุดสีเขียวนะครับหัวขาวด้วยเท่นะ
แล้วก็นี่ปืน
ปืนอะไรครับ UMP นะครับนี่
แล้วก็รูปนะ
รูปโปรไฟล์
รูป ใช่แล้ว
แล้วก็นี่ครับมันมีกี่ขั้นนะ
มันมีอะไรมันนี่มันสอง
ขั้น2ขั้น3ขั้น4
เยอะครับเยอะ
ขั้น 6มาดูมันมีกี่ขั้นนะครับมีอะไรบ้าง
เรากดตรงนี้ไป มันไม่ถึง100ขั้นนะทุกคนเรากดรัวๆไปไม่อยากไปกลัวอย่าไปกลัว มีบอกเลยถ้าใครเติมหมดอะรับเท่าไหร่รับไม่หมดนี่นะ
โอ้โห100ขั้นเลยนะขั้นสุดยอดเป็นตัวนี้นะครับ
อันนี้ขั้นสุดยอดจริงมันลูกของมัน
ให้ดูให้ดูมันมีปืนอะไรบ้าง
มีปืนโยมพีอันนี้นะครับแล้วก็
เราจะให้ดูปืนนะว่ามีปืนอะไรบ้าง
มีหัวมันไม่มีปืนเลยหาปืนก่อนแล้วก็ มีปืนอีก
ส่วนมากจะเป็นชุดเนาะ
ชุดก็แล้วก็มัน
ดูอะไรอาวุธอะไรบ้าง
เราโหยแต่ละอย่าง
นี่เป็นชุดเซตนี่ชุดเซตดูมันให้ปืนอะไรบ้างในติดขั้นสูง ส่วนใหญ่มันต้องสุ่มใช่ไหมเนี่ยมันต้องสุ่มนี่ไง
ผม ใช้เตอร์สมมาลาดเก่าเตอร์มีท่าทางส่วนของสี่ท่าทางนะเนี่ย
นี่มีธนูนี่ไงขั้นที่40ได้ธนู
มันแบบที่กล่องใช่ไหม ผมรู้มันแบบที่กล่อง
มันจะปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับ นี่ขั้นที่50นี่
ครั้งนี้50ก็ได้ชุดนี้นะ
ขั้นนี้ขั้นที่50นะครับ ไปต่อ มีอะไรบ้างนี่ปืนขั้นที่60นี่ครับ
โอ้ยมีปืนสองอันเลย
ปืนอะไรนี่ดูหน่อย
มันจะเป็นสไนนั่นเนี่ยสไนใส่ลุง
ยังไม่บอกนะยังไม่บอกว่าเป็นปืนนี่ไง M24 ครับ M24 กับ มินิ14มีปืนในสิทธิ์ขั้นสูงอยู่นะ
โอ้ยมีหมวกเอฟด้วยไม่ใช่หมวกเอฟนี่นะโอ้ยแล้วก็มีการตายแบบอันไหนครับใส่ลง
กล่องตายครับ
แล้วก็ใส่ลงแล้วก็ชุด
นี่ชุดเยอะเลยนะ
แต่อันนี้ไง skin ปืนกอซ่านะครับ
อันนี้กอซ่าสีแดงโอ้โหอย่างเท่นะครับกอซ่า
แล้วก็มีถุงมือด้วยนะ
ถุงมือ
ท่าทาง
โอเคท่าทางโอเค
อันนี้ไงกล่องท่าทาง
ต้องสุ่มนะครับมันต้องเล่นให้ทำภารกิจก่อนนะ
นี่มัน แล้วก็นี่การโดดร่มแบบไหนเป็นมอไซค์มาขับ
แล้วก็ร่างนี่ร่างจอของซีซั่น1เลยนะครับเนี่ย
แล้วก็ชุดนี้
นี่ชุดเขียวก็เท่นะครับ เดี๋ยวเตอร์เล่นและอัปเดตได้หมดจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะครับ
แล้ว
เดี๋ยวไปดูภารกิจ ว่าทำอะไรบ้าง มีภารกิจนี่ภารกิจ นี่ครับภารกิจ มาถึง star ที่5แล้วนะครับเนี่ยภารกิจที่ต้องทำก็ตามนี้เลยครับ
โอ้โหสัตว์อะไรห้า
นี่ภารกิจถ้าทำเสร็จก็ จะไปเปิดของฝันได้ของรางวัลได้
ไอ้อันนี้รับต้อง80เอาได้อันนี้กล่องอะไรอ่ะต้องมี80อันถึงจะแลกได้
นี่เป็นการซื้อ โอเค
เฮ้ย19อันเราสามารถซื้ออะไรร้านค้านี้ได้อะไรได้ไหม
ยังไม่ต้องซื้อเอาไว้ก่อนอันนี้เป็นร้านค้านะครับ
ใช่แล้วโอ้โหเมื่อกี้
เดี๋ยวแนะนำเลยแล้วกันว่านี่ shop ก็คือร้านค้า นี่ครับ เติมเพชรก็นี่อยู่ข้างล่างราคาเนี่ยครับราคาเติมเพชร
ใช่แล้ว
ไม่ใช่เพชรนะเป็น candy นะครับราคาเติม candy
อันนี้เมื่อกี้กล่องอะไร
แล้วก็นี่กิจกรรมนะครับ login รับฟรีไปเลยนี่
ใช่แล้วแต่ผมชอบหัวนี้มากนะทุกคน หัวฟ้านะ แล้วก็ปืนนี่
login 14 วันนี่รับฟรี แล้ว ID ของเราดูตรงนี้นะครับนี่ ดูตรงมุมบนขวา
นี่เลยเอ้ยเราสามารถเอาอันนี้ดีกว่า
นี่ ID อยู่ข้างล่างแล้วก็ชื่อ
ชื่อก็ชื่อตรงนี้ฟิลเตอร์ของผม
ครับ อยู่มุมขวานี่นะครับ นี่แล้วตรงนี้ก็เป็น
เสื้อ
นี่ คลังอาวุธนะครับ
โอ้
เครื่องแต่งกายนี่อยู่ตรงมุมนี้ นี่เครื่องแต่งกาย
ใช่แล้วเป็นเสื้อ
แล้วก็สังคมออนไลน์
ไม่ตอนนี้ฟิลเตอร์ยังไม่มีเพื่อนนะละหมักใหม่
แล้วก็นี่ลำดับ rank
แต่ละคนนี่ก็เล็กสูงๆนะเราที่10เราที่12เอ้า
ยังเรายังไม่มีชื่อเราเลย นี่เรายังไม่ได้เล่นเลย เตอร์ยังไม่ได้เล่นเลยโอเคเดี๋ยว
นี่เราสูบปืนนะด้วยเราสูบน้ำแป๊บ
ถือปืน
นี่
นี่ถือปืนหน้าล็อบบี้ ปืนไรเตอร์
ปืนก็ปืนยมพิง
ที่ได้มาเมื่อกี้ใช่ไหมนี่
ใช่แล้วสามารถเลือก
ไปดูคางวอเตอร์นะ
ผิวสีได้ด้วยนะ
นี่เต้จะแต่งตัวให้ดูนะครับ
เดี๋ยวโอ้ยนี่ไงถุงมืออ๋อ
ใส่ถุงมือหัวขาวนะครับชุดเขียวเอาไปดูปืนหน่อยคลังอาวุธหน่อย
โอเคนี่สามารถเลือกผิวได้นะคนไหนอ๋อนี่ผิว แต่ผมจะเลือกอันนี้นะเอ้ยอันนี้ดีกว่าขาวดี คางอาวุธ
แล้วคลังปืนนะ
คางปืนอยู่ในนี้เลย
นี่เตอร์มีปืน มีกี่กระบอกแล้วมีกระบอกเดียวนะครับที่เพิ่งได้มา
ใช่แล้ว นี่ก็คือคางอาวุธนะโหอย่างเยอะนะครับนี่
UMP
มีมินิอูซี่เอ้ยนี่มันก็อันนี้มันก็ปืนเดียวกันนี่นะมันก็UMP ก็เลย
โอเคก็เดี๋ยวเอาไปลงแรงนะครับ
อะแรงตรงนี้เลยไป
ก็มีด่านให้เลือกนะว่าจะ มีด่านอะไรบ้าง
แต่จะไปเล่นโหมดมาครับทุกคนอันนี้จะเป็นโหมดที่รวมทุกคนนะแล้วสามารถเลือกปืนได้ด้วย รวมคนอย่างเยอะเลยนะแล้วมันจะโคตรตึง
โหมดซ้อมก็มีใช่ไหม
ใช่
มีสนามซ้อมนี่ครับนี่สนามซ้อม อันนี้ประวัติ นี่แล้วก็โหมดก็มี สุ่มแผนที่เกาะสนามรบกับเกาะสายลุงครับตัวจะเอาโหมดไหน
เอาเกาะใส่ลง
เกาะสายลุงโอเคไปกันเลย
เราไม่ได้ดีด้วย
เนี่ยครับก็จะมารอหน้าล็อบบี้
เรากดท่ารอเลย
เธอตัวท่าเนี่ยมีท่าอะไรบ้าง
มีท่านี้นะเป็นท่าเริ่มต้นเลย
ท่าเริ่มต้นก็คือท่าปรบมือนะครับ
แล้วนี่คือท่าที่พี่เราไปส่งมาได้นะปึ๊ดปึ๊ดแต่ถ้ามัน Free Fire จะเป็นหงางตูดด้วยนะ พอเข้าเกมมาก็เจอคนนี้นี่มันต่อนี่เขาเต้นก่อนเลยเนี่ย
เรียกปืนมาไม่ได้เหรอหน้าล็อบบี้เรียกปืนมาไม่ได้
ไม่ได้
นี่มีด่านข้างบนด้วย
ใช่แล้ว
ทะลุมิติ ไปเล่นน้ำรอได้นะครับเนี่ย
แต่มันน้ำตื้นมันทำไม่ได้มันน้ำตื้น
มี minimap เหมือนกันนะครับอยู่ข้างบนขวาเนี่ย minimap นี่
มีโอ้ด้วยพีเตอร์
Please head towards Planet Y UFO.
มา
โอเคเริ่ม
เขาเก็บกันเลย อันนี้คือทีมเรานะครับ อันนี้คือทีมอะไรเนี่ยทำไมมันมีเราด้วยอ่ะ
ทีมเราไงเริ่มปาร์ตี้โอเค
มาทุกคนเราอยู่บน รถที่มันหงายหลังนะไม่เชื่อทุกคนดูดิเนี่ยมันรถหงายหลังอ่ะ เนี่ยรถหงายหลังไหมนี่รถหงายหลังนี่
ก็โดดร่มนะครับโดดร่มเหมือนกัน แล้วก็มุมซ้ายบนนะครับเป็น
ใช่แล้วฟิลเตอร์เบอร์2นะครับแต่มันงงตรงผมเบอร์2ทำไมผมต้องเป็นหัวโดดด้วยอ่ะ
คนในทีม
โดดเลยละกัน
คนโดดจะเป็นเบอร์2นะครับ
ผมโหลดเลยละกันนี่มีเรือโจรสลัดด้วยครับทุกคน โอ้แป๊บนึงเบาเสียงกดเสียงมันดังเกินไปเกม เราลงเลยวู้ ฟิเตอร์มาลงตรงหมูราดก่อนยับก่อน
Number 3. Lead the team.
ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเพิ่งเล่นแล้วเราแค่เติมขั้นเนี่ยจะเจอตึงไหมนะ แต่หลักเก่าผมเมียก็เจอตึงโอ้ยทำไมมันมีเอเชียสี่ก็บอกเลยอะ เกินไป
โอเคเรามาดูไปด้วยกันนะครับ
เอเคเฮ้ยเราเจอปืนแรงปืนนี้ปืนแรงนะทุกคนผมชอบมากปืนนี้แรงเลย โอเค
มันมีท่าเท่คือท่ากระโดดนี่แหละครับ กระโดดอย่างเท่
นี่กระโดดให้ดูเลย เก็บของก่อน มันมี skill ให้เก็บด้วยนะครับทุกคนอันนี้คือ skill เพิ่มเลือดนะให้เรากดตรงนี้นะผมจะเล่นปืนดีครับทุกคนนี่เพราะมันแรงมากเลย เจอคนเหรอ เมื่อกี้เมนิโอซี่ เฮ้ยเราเล่นปืนเวกเตอร์มากดีกว่าเราเล่นเวกเตอร์ด้วย ทิ้งมันผลมันนี้ก่อน ตกใจหมดเลยรู้ว่าใครยิง ความเท่ของเกมนี้ก็คือการกระโดดทุกคนดูนะดูการกระโดดดิมันกระโดดตีลังกาถ้าใครทำได้ชีวิตจริงผมบอกเลยจะเท่มาก ผมชอบอ่ะเนี่ย
ปั๊มยาคือปุ่มไหนบอกปุ่มปั๊มยาหน่อย
ฮะ
ปั๊มยา
ฮะ
ปั๊มยาปั๊มเลือดอ่ะ
ใช่
อ๋อปุ่มนั้นเหรอ
ใช่
อ๋อปั๊มเลือดด้านซ้ายมือนะครับ
แล้ว
ซ้ายมือของหลอดเลือด แล้วปืนก็อยู่ข้างบนนะครับหลอดเลือดจะเปลี่ยนปืน
ปืนอยู่ข้างล่างตรงนั้นมันคือเหรียญที่ชุมนะครับทุกคน คือเราถ้าเราจะชุบเพื่อนน่ะเราต้องไปที่ศพเพื่อนแล้วมันจะมีเหรียญให้เราเก็บให้เราวิ่งมาตรงนี้ครับแล้วเราก็ไปตรงหน้าตู้แค่นั้นมันจะมีปุ่มให้กดแล้วเราก็ชุบเพื่อนได้แล้วแต่เพื่อนต้องมาลงตรงเดียวกับเรานะไม่ใช่เหมือน Free Fire นะ
แล้วตัวเลขนี่ปุ่มอะไรครับเนี่ย42เนี่ย
มันคือ skill ที่ต้องเก็บ อันนี้คือ skill เพิ่มเลือดอันเนี้ยทิตเตอร์โยเนี่ยมันคือ skill เพิ่มเลือดแต่ นี่คือ skill เพิ่มเลือด นี่คือที่ชุบนะแล้วนี่คือเหตุที่สามารถทำให้เราตัวใหญ่ได้ ไม่เชื่อเดี๋ยวนะไปดูทุกคน ไหนนอ มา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  กินเซลให้หมดเลยไปเลย
อ้าวโดนยิงแล้ว
นี่
โอเค
เห็ดตัวใหญ่ แต่ทุกคนอย่ากินเด็ดขาดนะเพราะศัตรูเห็นเราได้ง่าย
แต่เราก็จะวิ่งเร็ว โอเคเหลือ95คนแล้วนะครับมี100คนนะครับ
นี่มันมีปืนใหญ่แล้วคนปืนใหญ่เอาไว้วิ่งหนีศัตรูนะ แต่ผมยังตัว
เราปืนที่เราเปิดได้เมื่อกี้หาเจอยัง UMP
ยังไม่เจอเลย
แต่ไม่เป็นไรนะเราเล่นปืนทั่วไปไปก่อนนะเล่นทุกปืนไปก่อน เพราะว่าปืนก็สวยๆทั้งนั้นเลยปืนน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย
ใช่แล้วแต่ปืนเนี่ย
แมปก็อลังการมากเลย
เฮ้ยเจอ
ดูเตอร์เลงครับถูกไหม
ดาว
เรียบร้อย
ผมบอกแล้วปืนนี้มันแรง เราสามารถอุ้มได้ด้วยนะครับขอหน่อยขออุ้มหน่อย อุ้มหน่อย มานี่อูแต่อุ้ม มันอุ้มยากจริงๆนี่อุ้มได้แล้ว
นี่อุ้มมาโยนทิ้งเหรอ
เราจะเอาเขาไปปล่อยในแม่น้ำดีกว่า
ร้องไห้เงเลย
ฮะ เฮ้ยกระโดดเฮ้ยกระสุนเราขอเก็บก่อน เราจะพาเขาไปทิ้งที่ไหนดีทุกคน เดี๋ยวกระสุนเขาก็โดย
<laughs> ซ้ำไปเลยซ้ำไปเลย
อ่ะ เดี๋ยวขอซ้ำก่อน
โอเคกล่องตายก็มีนะครับ
นี่คือกล่องตาย
เราก็เก็บของได้
เฮ้ยนี่มันที่โดดส้วมเนี่ยทุกคนเก็บที่โดดส้วมก่อน ผมอยากรู้เลยทุกคนเกมนี้มันมีน้ำมันใช่ไหมแต่บอลน่ะขี้อ่ะมันต้องมีลูกมันต้องมีน้ำมันด้วยเหรอผมไม่เข้าใจอ่ะ
นี่มีสายรุ้งด้วยอย่างเท่นะครับแมปมีสายรุ้งด้วย แมปสวยมากนะครับ
นี่ ยานเอเลี่ยนอยู่ข้างนอกตรงนู้นน
แล้วก็มีวงบังคับเหมือนกัน
เฮ้ยมีคนขับรถเดี๋ยวขึ้นตรงนี้ก่อนได้ยินเสียงคนขับรถเฮ้ย
เนี่ย
แตก
เรียบร้อย2คิวเจอฟิลเตอร์เข้าไป
โอ้โห ก็ว่าอยู่เสียงอะไรลงขึ้นไปบนฟ้า
นี่ยังมีเครื่องร่อนตลอดเลย
ใช่แล้ว ชุดนี้ผมชอบเนื้อทน โอ้ผมอยากซ่อนหมวกมันต้องนี่ผมขับรถดีกว่ามันเงี้ย เบอร์3เว้ย มีศัตรู ไหน น็อก อีกตัวหนึ่ง ช่วยเพื่อนก่อน โอเคแตกสอง
ถ้ากระโดดเป็นเท่นะตีลังกา
แล้วนี่คืออันนี้คือการว้าร์ปทุกคนนี่มันคืออะไรก็ไม่รู้น่ะมันลูบไปลูบมา
วับขึ้นมาข้างบนวับหนีกดตรงไหนอะ
มันคือระเบิด มันคือยาเอาไว้ลูบแล้วมันก็จะขึ้นบนฟ้าไปเลย
อ๋อมันอยู่มุมซ้ายเหมือนกันนะ
<laughs> ใช่
อยู่ตรงที่ปั๊มเลือดนะครับ
เฮ้ยเจอ
มีหัวแต
headshot
่
แล้วเนี่ยทุกคนมันจะมีประตูว้าร์ปเมื่อกี้เห็นตรงนั้นน่ะ
พอดาวมันจะเป็นไส้กรอกเด็กนะครับพอดาวจะเป็นไส้กรอกเด็ก
ใช่แล้วโอ้โห
แล้วเขาก็จะวิ่งหนีได้ไส้กรอกเด็กวิ่งหนีได้นะ
ใช่แล้ว เราชักกระสุนปืนก่อน แล้วมันก็จะมีของมาให้เราเล่นด้วยนะทุกคน นี่มันคืออะไรทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วแหละมันคืออะไรก็ไม่รู้สลามเด้งดึงแล้วก็หาได้ เบอร์3อย่ายิงนะเราจะเอามาโชว์คนดู
Marking target location.
สลามเหรอเอาดูสลามมันทำอะไรได้
Marking target
ฮะ
นี่มันมีของเล่นเยอะนะ
location.
ทุกคนเดี๋ยวผมพาดูนะแว
มาดิ เอามาไว้โดดนะเอาไว้โดด
ว อ่ะเพื่อนยิงไปแล้ว
โดดแล้วก็ตาย
ใช่แล้วครับมันสามารถ
เราต้องเข้าวงนะครับ วงไล่แล้วนะ
เฮ้ยวงอยู่ใกล้ๆเราเองกลัว
จะไปเอาอ่ะ
เฮ้ยจังหวะนี้แหละยิงหนึ่ง เอาดาว
มีอีกนะครับหมดยังหมดยัง
โอ้โหเหลืออีกประมาณ67 66คนนะครับทุกคน
เป็นม้าตัวเล็กนะ
เห็นม้าทุกคนเห็นหมูใช่ไหมลูกหมาชื่อลูกหมา <laughs>
แต่มันคือม้านะ
ใช่เลยเหรอ
นี่ขี่ม้าได้
นี่
โอเค เอารีวิวให้ครบไปเข้าปืนใหญ่ด้วย ปืนใหญ่เมื่อกี้เห็นอยู่ปืน
เฮ้ยเมื่อกี้นี่ทุกคนเราเจอลูกบอลนะครับนี่คือลูกบอลเดี๋ยวเราขี่ให้ดูแล้วกัน
นี่ขี่ลูกบอลก็ได้ของเล่นเยอะโอ้โห นู่นไปขึ้นปืนใหญ่หน่อย
โอเค
ปืนใหญ่เป็นเครื่องดีดนะ
เดี๋ยวขอลงก่อน นี่นะ
เข้าไปเลยยิงจะไปไหนก็ยิงไปนี่เป็นกระสุนปืนใหญ่ตึงู
ว้า ว กระสุนลูกใหญ่ต มโอ้โหยังเอฟเฟกต์อย่างอลังการนะทุกคน เดี๋ยวแล้วเสียงแบบนี้มันเหมือนมีคนอยู่ เฮ้ย ให้ชอบไปดี
หัวแตกครับหัวแตก ตัวตึงครับตัวตึงตายไปแล้ว
ตายนะ
นี่ 7 คิวแล้วเตอร์ได้7 คิวแล้วครับ
53คนนั้นตอนนี้เหลือแค่33คน เจอทุกคนน่ะทุกคนจะเห็นเลือดอยู่2เลือดใช่ไหมถ้าทุกคนใช้ปืนธรรมดาเนี่ยมันจะยิงเลือดข้างบนก่อนแต่ทุกคนใช้ปืนเนี่ยมันจะยิงเลือดข้างล่างเลยคือจะตายเลย แต่ทุกคนยิงเลือดตรงเนี้ยมันจะอยู่ได้นะ โอ้ยแป๊บนึงเราต้องใช้ปืนใหญ่เข้าวงก่อน ตอนนี้เราอยู่นอกวง อุ้ยปืนแก๊สนิ่ง ใช้กว่าปืนแก๊สนิ่งนี่เรามีปืนแก๊สนิ่งแล้ว นี่ครับปืนแก๊สนิ่งนี่เรามีปืนแก๊สนิ่งด้วย
อย่างใหญ่อะ
สองปืนนี้ต้องโคตรชอบนะทุกคนเดี๋ยวเราขอดิ เราจะดีดเข้าวงไป ว้าวสายลุง
ดูไปได้ไกลขนาดไหน
โอ้บอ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 
โอ้โหยังไปได้ไม่ไกลนะวงเหลือไกลเลย
โอ้
ต้องวิ่งอีกเยอะเลย
เฮ้ย
โอ้โหเจอปืนแรงเข้าไปไม่เหลือ
โอ้โหแต่อย่างไวเลยเมื่อกี้นี้ ไปเลย
โอเคไป เกมนี้มันนั่งรถแล้วยิงสามารถยิงได้นะโอเคขึ้นรถหน่อยไป
เราสั่ง เอาเพื่อนเอาแต่เป็นเอาเดี๋ยวเราขับเองก็ได้อะ
เพื่อนจะคอยยิงเหรอ
โอเค เพื่อนเรายืนเนี่ยแล้วไม่มีใครขับ เดี๋ยวเราขับเองยิงให้โดนนี่แหละ
โอเคขับรถในป่า
เราไปหาเบอร์ 3กันก่อน เราสามารถยิงเนี่ย เบอร์ยิงอะไรยิงมั่วเหรอ เขายิงอะไรอ่ะ
เขายิงสลาม
ปิ้ว
เหลือ46คนนะครับ
นี่โหเบอร์3
อันนี้สีถีแดงๆนี่มันเสร็จแล้วมันทำอะไรได้เตอร์
เฮ้ยมีคนเหรอ เอามีคนจริงด้วย
ตึงๆนะวิ่งหนี ลองหัวแตกนะครับลองหัวแตก
อ่ะเพื่อนยิงดาวไปแล้วสวย
ตัวตึง
เฮ้ย โอ้โหเจ็บต้องเนียน
บินมาตายสิครับเจอฟิลเตอร์เข้าไป
โอ้ย เฮ้ยพี่ต้นเฮ้ยเฮ้ย
โอเค10 คิวไต่ไต่เนินไต่เนินไต่เนิน
มีทิชชู่นะทุกคนทุกคนจะถามว่าทิชชู่มันเพิ่มเลือดได้แค่นิดเดียวก็จริงนะแต่มันต้องคุ้มอยู่นะ โอ้โหเราเจอเหรียญอยากไปชุบนะ เราตามเบอร์ 4ไปเลย
ตอนนี้เหลือ 3คนนะครับ
เฮ้ยมันมีการยิงกันนะ
ไปด้วยกันไปด้วยกันเพื่อนยิง
เอามาดาวไปแล้ว
ซ้ำก่อนได้
เอาตายแล้วสวย
นู่นนู่นนู่น โอ้ยิงปืนตึงตึงตัวตึงตัวตึง
ปั๊บ แตกโอ้โหโดนปืนรัวเข้าไปไงก็แตก อันนี้มันคือ skill อะไรเนี่ยเราเล่นลูกบอลดีกว่า
นี่มีของเล่นเยอะนะ โอ้โห
กระโดดตีลังกาโอ้โห
มันไปได้ด้วยนะลูกบอลไปกับเราได้ด้วย
ใช่แล้ว
ลูกบอลจะไปเร็วขึ้น วิ่งเร็วขึ้นโอ้โหมีทางลัดนะเนี่ยวิ่งเร็ว
แต่ว่าลูกบอลมันมีน้ำมันด้วยนะเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะบอลอะไรมีน้ำมัน
มีหมดน้ำมันด้วยเหรอ
ใช่ ลูกบอลมีน้ำมันด้วย
เอานี้เนี่ย8 คนนะครับตามล่าอยู่8 คนไปซุกอยู่ไหน
ผมว่านั่น โอ้ย โอ้ย ผมว่าเหลือ8 คนเนี่ยตี้เราเนี่ยมันต้องเหลือสักคนมันต้องเหลือประมาณ5 คนเนี่ยที่แอบอยู่สักบ้านหลัง2 หลัง3 หลังนี่แหละ เฮ้ยเดี๋ยวได้เสียง โอ้โหรถ เฮ้ย หัวแตกให้ช็อต แต่หนีไปไหนฮะเจ้าหนู ซ้ำเลย ไม่เอาปืนพกซ้ำ
โอเค12 คิวแล้วโอ้อยู่ในบ้าน
เฮ้ยเมื่อกี้เห็น โอ้ยไม่ทัน
หนีเก่งนะวันนี้หนีเก่ง
แตก
13 คิวแล้ว
โอ้ยเหลือแค่2 คน
เอาหมูมาบังคับยากกว่า
เอาที่นั่นแล้วที่หนึ่ง
ราชาไส้กรอกเทพสุดในสนามรบโอเค
ใช่แล้วโอ้โหแต่ปิดหน้า ที่หนึ่งที่หนึ่ง
number one เรียบร้อย
นี่
แชมป์ครับ
โอ้โห โอ้โหทุกคนโอ้โห8 kill 1 kill 6 kill เรา13 kill โอ้โห damage
13 คิว damage 900
โอ้โหทำไมได้มันน้อยจังมันไม่ได้ดับ damage เนี้ยครับ
โอเค
เรียนโอ้โห
นี่ ภารกิจเรียบร้อย
โอ้โห โอ้โห
ได้อะไรบ้างครับ
ชุบ
เอาเดี๋ยวพาไปดูในขั้นว่านี่ได้รางวัลมานี่แรงบอลนะครับแรงบอล
แล้วเพิ่งเล่น โอ้นี่ไงรับได้แล้ว
ปลดล็อก
รับแล้ว
นี่เล่นไปหนึ่งตาปลดล็อกมาเยอะเลยนะ
โอ้ยเรารับท่าทางนี่ดีกว่ารับท่าทาง
นี่ปลดล็อกท่าทาง
รับอันนี้รับให้หมด มันรับหมดยังไงผมก็ยังไม่รู้นะทุกคนมันรับหมดไม่ได้
รับทีละอัน
เปิดกล่องเปิดกล่องอะไรไปดูกันกล่องอะไร
สุ่ม
ได้รองเท้าอุ้ยรองเท้าเท่อะ
รองเท้า เปิดทุกกล่องเลย
อันนี้ครับที่เรารับไปแล้ว กล่องได้กล่องอะไรนี่
ได้ของเยอะนะครับ นี่ เปิด
ชุดฟรี
ฟรี
ท่าเต้นท่าเต้นอะไรอะไม่รู้แฮะ โอ้โห โอ้โหได้ชุด
นี่ได้ชุดมานะครับ เล่นหนึ่งตาได้ปลดล็อกมาบานเลย
โอ้ใครที่แบบมือยังมีแรงอยู่พอมาเติมพอเล่นเกมนี้เติมบอกเลยมือขั้นแบบเจ็บเลย <laughs> มาดูของที่ฟิลเตอร์ได้นะครับ นี่คือผมนะผมก็ยังมีน้อยอยู่ ชุดเต็มนี่คือชุดเต็ม เราใส่รองเท้าดีไหมอุ้ยรองเท้านี้ที่อ่ะ
รองเท้าใหม่นะครับ
เฮ้ยอะไรอ่ะเขาบอกให้กดมาตรงนี้
เครื่องร่อนนะ
นี่เราได้ท่าเต้นใหม่ทุกคนนี่เดี๋ยวมากดให้ดู
นี่
เล่นเกม
ท่าเล่นเกม
โอเคเรามารับอันนี้ก่อนละอันนี้รับ เปิดกล้องเปิดสิ แม่เว้ยได้ส่งผมผู้หญิงส่งผมผู้หญิงปั๊บ
ของผู้หญิง
เก้า
คือของเยอะมากนะครับเพราะว่าเป็นเกมเพิ่งเปิดมา
โอ้โหกระโปรงผู้หญิงนี่คือมาดูกันชุดอันนี้จะได้ชุดอะไร
เกมเพิ่งเปิดมาของฟรีเยอะมาก
โอ้ชุดอันนี้ เยอะนะทุกคนของฟรีอย่างเยอะ เฮ้ยเราสามารถใส่นี้ได้เราใส่อันไหนเราใส่ไม่ได้เกมมันด้วยกัน นี่เราก็มีหน้าตาตอนนี้ด้วยเราใส่อันนี้ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นอันนี้
มันเป็นเพศผู้ชายมันเลือกเพศผู้ชายได้อย่างเดียวเตอร์เป็นผู้ชายไปแล้ว
ฮะ
เตอร์เป็นเพศชายเลือกเพศชายอย่างเดียวโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกมใหม่
ครับ เยี่ยม
Sausage Man
ใช้แล้วซอสแสนแมน
หรือว่าไส้กรอกแมนนั่นเอง
ในกล่องโดดร่มมาสู้กันนะครับ
ก็สนุกดีนะครับแมปสวยครับ
ครับ ใช่แล้วก็มีมังกรด้วยนะครับพ่อมาเคย
ถ้าชอบก็
กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดดิ่งแจ้งติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามด้วยคร
ครับ
ับ